สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้านครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องไวรัสนะครับ ยาหรือว่าสารกำจัดไวรัสครับพี่น้อง ซึ่งมันเป็นกับพืชของเฮาหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะหมากถั่ว หมากพริก หมากเขือ แล้วก็พืชผักในสวนหลายๆ ชนิดนะครับ ที่มันเป็นไวรัสครับพี่น้อง มาเว้าเรื่องยานะครับ ว่าโตยาที่พี่น้องเห็นเขาโฆษณาตามหน้าเพจต่างๆ นะครับ เวลาเฮาเข้าไปเบิ่งเฟซบุ๊กครับพี่น้อง เฮาสิเห็นว่าเพิ่นสิมีโฆษณานะครับ ไวรัสพริก ไวรัสถั่วนะครับ หลายอย่าง เพราะฉะนั้นนี่ ก่อนที่พี่น้องสิตัดสินใจซื้อว่ามันแม่นบ่นะครับ เวลาเพิ่นโฆษณา เวลาพี่น้องฟังเพิ่นบอกนะครับ หรือว่าไปซื้อทางร้าน ร้านบอกก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องต้องฟังให้ดีนะครับเด้อ ฟังให้ดีว่าเพิ่นเว้าว่าจั่งใดนะครับ ส่วนหลายแล้ว เพิ่นสิบอกว่าเป็นยาต้าน หรือป้องกันไวรัสนะครับ ความหมายของยาต้านหรือยาป้องกัน มันบ่แม่นยารักษาเด้อครับพี่น้อง แตกต่างกันนะครับ ยาต้าน ยาป้องกัน เป็นยาที่ใช้ฉีดมาตั้งแต่พืชเฮายังน้อยๆ นะครับ ฉีดเพื่อป้องกัน เปรียบเสมือนวัคซีนนะครับ วัคซีนที่ฉีดให้กับเด็กน้อย ตั้งแต่น้อยๆ แรกเกิดฉีดป้องกันโรคนะครับ ซุมนี้คือกันครับ สารจำพวกนี้ เขาก็บ่ได้ตั๋วเฮาดอกครับ เพราะว่าหลายๆ ยี่ห้อที่เพิ่นโฆษณาทางเพจนี่ ยาต้านไวรัสนะครับ หรือป้องกันไวรัส มันบ่แม่นยารักษาครับพี่น้อง มันต้าน หมายความว่าเฮามาฉีดให้เพิ่น ฉีดให้บักพริก ฉีดให้บักถั่ว บักเขือเฮา ตั้งแต่มันยังน้อยนะครับ ฉีดเพื่อป้องกัน พอเฮาฉีดยาโตที่เพิ่นโฆษณาไปนะครับ หรือว่าที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ตามร้านขายทั่วไปครับพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้พืชของเฮานี่ แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันนะครับ ต้านทานโรค ป้องกันโรคต่างๆ ที่สามารถเกิดมาเป็นกับบักพริกบักเขือบักถั่วของเฮาได้นะครับ เฮาฉีดสารตัวนี้ไปแล้ว มันอาจสิเป็นก็ได้ บ่เป็นก็ได้นะครับ บ่มีการการันตี 100% ว่ามันบ่เป็นครับพี่น้อง เอ้า เพิ่นโฆษณาว่าบ่เป็นเด้ อันนั้นคือเพิ่นโฆษณาครับ คนเฮามันอยากขายของ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ผู้เฮาอยากหายก็คือกันนั่นแหละครับ เห็นเพิ่นว่าเฮาก็ซื้อมาฉีดให้กับหมากพริก ให้กับหมากถั่ว หมากเขือ พืชผักของเฮาในสวนนะครับ พอฉีดไปฉีดมา มันก็คือเก่านะครับ มันก็บ่หาย <laughs> เฮาก็ไปโทษว่ายาเขามันบ่ดีนะครับ มันบ่แม่นว่ายาเขาบ่ดีนะครับ ถ้าพี่น้องฟังดีๆ เด้อครับเด้อ ต้านไวรัส ป้องกันไวรัส นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เป็นได้แค่เสริมภูมิคุ้มกันนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาเอิ้นกันนั่นแหละครับ ว่าวัคซีนพืชครับพี่น้อง มาทำให้พืชเฮามันแข็งแรง เฮ็ดให้พืชของเฮานี่มันต้านทานโรคนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่หมากพริก หมากถั่ว หมากเขือ หมากแตง หรือว่าพืชผักของพี่น้องนี่มันเป็นไวรัสแล้วนะครับ พอมันเป็นแล้วนี่ เฮาไปซื้อยาซุมนี้มานะครับ เอามาฉีดให้กับพืชผักของเฮากับบักถั่วของเฮา บักพริกของเฮานี่ ผมบ่ได้ไปต่อต้านยาเพิ่นนะครับ แต่ว่าผมลองมาแล้วหลายๆ ยี่ห้อ มันบ่หายดอกครับพี่น้องนะครับ มันบ่หาย เพราะหยัง มันเป็นแค่สารป้องกัน เป็นแค่ยาต้านนะครับ มันเป็นแล้วอย่าไปเสียเวลาซื้อครับพี่น้องนะครับเด้อ บ่อยากให้พี่น้องเสียเงินซื่อๆ นะครับ บ่อยากให้พี่น้องเสียเงินฟรีนะครับเด้อ เพราะว่าแต่ละขวด มันก็หลายร้อยอยู่นะครับ หลายร้อย บางเจ้านี่เป็นพันครับพี่น้องนะครับ เฉพาะพวกสารพวกนี้นะครับเด้อ เพราะฉะนั้นนี่บ่แม่นว่าของเขาบ่ดีนะครับ ของเขาดีครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งให้ดีๆ ฟังให้ดีๆ อ่านสลากให้มันดีๆ มันเป็นแค่ยาต้านนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแล้ว อาการมันเป็นแล้วนี่ มันฉีดบ่อยากหายครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ถ้าแม่นว่าพี่น้องบ่อยากให้มันเป็นนะครับ เฮาก็ต้องมีการป้องกัน ป้องกันตั้งแต่แรกเริ่มปลูกนะครับ ตั้งแต่การเตรียมดิน ตามคลิปก่อนๆ ที่ผมลงไปนะครับ อาจจะมีการตากดินตากแดดไว้ อย่างน้อยก็ 1 อาทิตย์หรือว่า 7 มื้อนะครับ หลายกว่านั้นแฮ่งดีครับพี่น้อง มีการโรยปูนขาวนะครับเด้อ นะครับ แต่พี่น้องใช้ฟืนใช้ไฟสุมให้งัวให้ควายนะครับ เก็บขี้เถ้าไว้ครับพี่น้อง ขี้เถ้าก็ได้นะครับ เพื่อปรับค่าของดินนะครับ จากการเป็นกรดให้มันเป็นกลางนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อราได้คือกันนะครับ อันนี้คือการเตรียมดิน ก่อนปลูก เฮาก็ฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดเชื้อรานะครับ ซึ่งมันก็มีหลายยี่ห้อที่เพิ่นขายตามร้าน หรือว่าสั่งซื้อตามเพจตามลาซาด้านะครับ พวกเมทาเล็กซิลจั่งซี้ พวกแมนโคเซปก็แม่นนะครับ เป็นจำพวกสารกำจัดเชื้อรานะครับ ก่อนที่เราจะลงเม็ดปลูก หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็ฉีดยาป้องกันเพลี้ย ปราบเพลี้ย ปราบแมง ปราบหนอนตามปกตินะครับ แล้วก็ฉีดยาตัวนี้นำนะครับ สารกำจัดเชื้อรานี่ ลงไปนำนะครับ ทุกอาทิตย์ครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับ ส่วนหลาย 80 ถึง 90% นี่ ไอ้โรคไวรัสต่างๆ มันมากับพวกแมลงปากดูดครับพี่น้องนะครับ มากับพวกเพลี้ย โดยเฉพาะเพลี้ยตัวอ่อน เพลี้ยดูดกินใบ ดูดกินน้ำเลี้ยงใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้บักพริก บักเขือ บักถั่ว พืชผักของเฮาเป็นไวรัสนะครับ เฮาต้องป้องกันอย่างเดียวครับพี่น้อง ป้องกัน แต่ถ้าแม่นว่าพี่น้องอยากซื้อยา ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสที่ว่ามานี่ ของยี่ห้อหยังก็อย่า เฮาก็ต้องซื้อมาฉีดตั้งแต่พืชเฮาขึ้นมาใหม่ๆ นั่นแหละครับ ตั้งแต่น้อยๆ ฉีดมาพร้อมๆ กันกับยากำจัดเพลี้ย กำจัดแมง กำจัดหนอนนี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ป้องกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เฮ็ดบ่ให้มันเป็นจำพวกไวรัสนะครับพี่น้องนะครับ บ่อยากให้พี่น้องไปเสียเงินซื้อนะครับ แต่ถ้าแม่นสิซื้อก็คือว่าแหละครับ ซื้อมาฉีดตั้งแต่ยังบ่เป็นเด้พี่น้องนะครับเด้อ มันเป็นยาต้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องก็ถามมาหลายคนนะครับ ถามบ่าวต้นมาว่าเป็นจั่งใด ปลูกหมากถั่ว ปลูกหมากพริกแนวใด คือมันบ่เป็นนะครับ บ่เป็นไวรัส บ่เป็นเลยนี่ บ่มีดอกครับ มันก็มีแหน่อยู่ครับ กอสองกอหมากพริก ผมก็สิรักษาตามวิธีของผมนะครับ ผมก็ลงไปคลิปอยู่สองสามคลิปนะครับ เกี่ยวกับการรักษาไวรัสนะครับ แล้วก็บอกพี่น้องเอฟซีเอาไปเฮ็ดก็ได้ผลคือกันนะครับ ก็โดยการใส่นมนะครับ ซึ่งเป็นนมจืดครับพี่น้อง นมจืดสองกล่องนะครับ ต่อน้ำหนึ่งเป้ หรือพี่น้องสิเอามาผสมกับยาที่พี่น้องสิปราบเพลี้ยปราบหนอนก็ได้นะครับ ฉีดไปนะครับ ทุกรอบ 7 วันนะครับ 7 มื้อ อันนี้ก็ป้องกันได้นะครับ ถ้าเป็นยังบ่หลายพี่น้อง มันก็ซ่อยได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันสิบ่หาย 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็อยู่ประมาณ 85 ถึง 90 เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วมันก็ออกผลผลิตให้ได้สมบูรณ์ คือหมากอื่น คือต้นอื่นที่มันบ่ได้เป็นนะครับ วิธีการนี้นะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ นมก็กล่องละ 10 บาทครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ